อ่ะนะครับก็วันนี้ก็สวัสดีนะครับก็พบกับพี่ตูนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับก็มาในเรื่องของ drop การ drop item นี่แหละนะครับแต่นี้ทำมาให้เสร็จแล้วนะครับคือเอาไปใช้งานได้เลย แล้วก็ไปปรับ drop กันนะครับ บางคนบอกผมปรับแล้วทำไมไม่ได้นะครับคือ map นั้นมันไม่ได้ set loop เดียวกับที่น้องปรับนะครับ แต่เอา map พี่ไปใช้นะครับก็ใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการใช้ก็ดูในคลิปอธิบายที่สอนไปนะครับห้าสิบเก้านาทีหรืออะไรนี่แหละนะครับ ส่วน ก็ รายละเอียดก็ไปดูที่นั่นนะครับ โอเค ก็ map อยู่ไหนวะ นะครับ หนึ่ง เอา one to up ก่อน ก็ไฟล์จะมีสองไฟล์นะครับไฟล์ map ขนาดสองร้อยกว่า เอ็ม บี แล้วก็ ไฟล์อีกไฟล์หนึ่งเป็นไฟล์ loop loop ไอ ดี นะครับ loop map โอเค ก็จะมีอยู่สองไฟล์ ตัวนี้ไฟล์ที่หนึ่งนะครับไฟล์ที่หนึ่งก็จะเป็น loop ไอ ดี นะครับ ก็โหลดไปนะครับเดี๋ยวอธิบายว่ามันคืออะไร นะครับ อันที่สองนะครับ อันนี้ผมจะ โพสต์ในกลุ่มนะครับ ก็เข้าไปที่กลุ่มนะจะไม่โพสต์ที่ YouTube นะครับคือลิงก์ไปหาในกลุ่มนะครับจะเอาลิงก์ในกลุ่ม ไปนะครับ เดี๋ยวโพสต์ก่อนเดี๋ยวก็จะมาแก้ลิงก์ใน YouTube โอเคสองตัวนี้ นะครับ ก็จะมีไฟล์ map ไฟล์ map นะครับ ไฟล์ map มันจะเป็น Colorado นะครับ วี สอง อย่างนี้เอาไม่ใช่นี่นี่นะครับ เป็น Colorado underscore วี สอง นะครับ คือใครไม่ได้เป็นชื่อโฟลเดอร์คือโฟลเดอร์ของเซิร์ฟไม่ได้เป็น Colorado วี สอง ก็เอาข้อมูลข้างในไปใช้ เอาข้อมูลข้างในนะครับก๊อปไป แล้วก็ไปวางใน Colorado ของคุณตนเองนะครับคือลบ Colorado ของอันเก่าทิ้งก่อนนะครับลบทิ้งไปเลย แล้วก็เอาข้อมูลที่ดาวน์โหลดมาไปใส่แทนนะครับ อย่างเช่น อันนี้ผมก๊อปมาแล้วสมมติผมโหลดมาแล้วก๊อปมาแล้ว แล้วผมเข้ามาในเลเวลอันนี้เป็น Colorado ปุ๊บผมก็ลบ ทิ้งไปเลยพอลบเสร็จก็ delete ไปในถังขยะไปเลย หรือกด shift แล้วก็ delete เอานะครับ แล้วก็วางเอาแล้วก็กดวาง นะครับ ชิบหายแล้วมึง ผมก็ต้องลบหมดแหละ ลบทิ้งไปเลยนะครับ ก็วาง วางไม่ได้แล้วเพราะลบแล้ว นะครับก็ไปดาวอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็ไปดาวน์โหลดไอ้ของผมมาแล้วก็แตกไฟล์มาแล้วก็เอาก๊อปข้อมูลมาวางใน โฟลเดอร์ นะครับที่เป็น map โคโลราโดนะครับของเซิร์ฟตัวเองนะครับบางคนเป็นชื่อโคโลราโด เฉยๆบางคนก็โคโลราโด underscore วี สอง บางคนก็ไม่ใช่ชื่อนี้นะครับแล้วแต่ นะครับก็ก๊อปไปใช้งานได้เลยนะครับ แต่สำหรับใครใช้ ไลน์ C นะครับจะชื่อตรงกันนะครับก็ลบโฟลเดอร์ลบโฟลเดอร์ทิ้งไปได้เลยเนี่ยลบโฟลเดอร์ตัวเนี้ยทิ้งไปได้เลย แล้วก็ไปเอาไปเอาที่ดาวน์โหลดมาแล้วก็มาใส่แทนได้เลยนะครับเฉพาะของซอส ไลน์ C นะครับเพราะชื่อมันตรงกันนะครับ พอลงเสร็จนะครับถ้าทำยังไงต่อนะครับแล้วก็เปิดตัวนี้มานะครับ loop ไอ ดี loop ไอ ดี คืออะไรนะครับ ก็อธิบายนะครับใครอยากรู้รายละเอียด ก็ไปดูคลิปที่สอนไปนะครับ loop นี้ผมอธิบายคร่าวๆคือ loop drop item นะครับแค่นี้อธิบายแค่นี้ ใครอยากรู้รายละเอียดไปหาดูใน YouTube นะครับ channel ผมอธิบายไว้หมดแล้ว ก็ เอามาที่ Navicat นะครับ คือมาเพิ่มใน Navicat ตรง loop drop เอส คิว แอล ไม่ได้เปิด Service มันไม่ได้เปิดจะเข้า เอส คิว แอล ทำไมเนี่ย เอาแป๊บหนึ่งนะครับ เปิด เอส คิว แอล แป๊บ โอเคนะครับพอเข้ามานะครับก็มาที่ตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็มาเพิ่ม นะครับอันนี้ผมขอลบไปก่อนกลุ่มตัวนี้จะได้ไม่ต้องงง ครับ มี นะครับ ตรงนี้ นะนะครับ อ่าลืมบอกนะครับก่อนที่จะใช้นะครับก่อนที่จะใช้ เราไปเช็คลูปก่อนนะครับว่ามันตรงกันหรือเปล่าชื่อตรงกันหรือเปล่าอะไรตรงหรือเปล่า ชื่อไม่น่าจะเกี่ยวนะครับแต่ ไอ ดี loop เกี่ยวนะครับคือไปเช็คใน item ดี บี ก่อนว่ามี ไอ ดี ไอ พี ตัวนี้เอ้ย ไอ ไอ ดี ตัวนี้หรือเปล่า นะครับของเซิร์ฟตัวเองอะไปเช็คดูว่ามันมีหรือเปล่า bin data นะครับเหลือที่นี่ item ดี บี นะครับ เช็คว่ามันมีตรงกันหรือเปล่าถ้าเกิดตรงแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ ถ้าชื่อมันตรงอะไรตรงนะครับขอแค่ ไอ ดี ตัวนี้ตรงก็ใช้ได้เลย เนี่ยผมก็ค้นหาปุ๊บมีชื่ออะไร นี่โอเคตรงกันนะครับต่อไป Zombie Money โอเคนะครับตรงกันต่อไปอันนี้ ขอให้มันมีเท่านั้นแหละนะครับ โอเค ตัวนี้มีนะครับถ้าเกิดมีใน item ดี บี เหมือนกันก็โอเคสามารถใช้งานได้เลย นะครับเพราะว่า loop ไอ ดี มันตรงกันอยู่แล้วนะครับก็คือใช้งานกับ item ดี บี ตัวนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ตรงก็เสียใจด้วยนะครับ แต่ส่วนมากมันน่าจะตรงนะ นะก็ลองไปดูแล้วกัน ถ้าเกิดใครไม่ตรงก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับ โอเคถ้าเกิดเช็คแล้วว่าตรงนะครับก็เพิ่มได้เลย มาที่นี่นะครับกดบวกนะครับ ใส่ loop ไป loop ไอ ดี ไปนะครับใส่ชื่อ ตัวนี้มันใส่อะไรวะ ผมเช็คที่ นี่ก่อน ว่ามันใส่ยังไง ลืมลืม ไอ้ตรงนี้เท่ากับเจ็ด ตรงนี้ ตรงนี้ชื่อ ตรงนี้ก็ อันนี้ ไอ ดี underscore loop box นะครับตัวนี้ก็เป็น description ก็คือคำอธิบายนั่นเอง ใครจะเขียนไปก็ได้นะครับ ภาษาไทยอธิบายว่า ไอ ดี คืออะไรนะครับอย่างที่ผมได้อธิบายไว้เนี่ยหรือว่าก๊อปมาใส่ไปเลยก็ได้ นะครับจะได้ไม่งงหรือใครจำได้ก็ไม่ต้องทำนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับให้ใส่เป็นศูนย์ให้หมด นะครับศูนย์ยาวๆเลย ช่องที่เหลือเนี่ยไม่ต้องไปใส่อะไรนะครับใส่เลขศูนย์ โอเคแล้วกดเซฟหรือว่ากดเครื่องหมายถูก นะครับ ผมก็เพิ่มต่อไปนะครับทั้งหมดสามอัน โอเคต้อง เขียนเอาหรือก๊อปมา เท่ากับเจ็ดอันนี้ก็เป็นชื่อ ตัวนี้ description จะใส่ก็ได้จะใส่ไปเลยก็ได้นะครับ ให้ให้รู้ว่ามันคืออันนี้ โอเคอันสุดท้าย เอานี้ก่อนเอา เท่ากับเจ็ด นะครับแล้วก็ชื่อ Loop ไอ ดี นะครับตัวนี้นะพอเสร็จปุ๊บก็ไปสามารถไปใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็มาเพิ่มที่ อันนี้ นะครับ Loop Data นะครับ ใคร ใครงงว่าเพิ่มไงไปดูคลิปนะครับที่อธิบายคร่าวๆนะครับ ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับก็ดาวน์โหลดแบบแล้วก็ไอ้ตัวนี้ไปนะครับ จะเช็คว่า loop ตรงกันหรืออะไรตรงกันก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ map เป็น map ของ วี สาม นะครับไม่ใช่ วี สอง นะครับ